สวัสดีครับ วันนี้แรงจะพาพี่น้องมาทานข้าวด้วยกันนะครับ นี่ครับพี่น้องข้าวก็ข้าวนึ่งนะครับ พี่น้องนึ่งเองครับ พี่น้องแต่แรงจะกินในกระติกอันเล็กก่อนนะครับ เดี๋ยวปีกไว้ก่อนพี่น้องผมไม่แห้งครับ นี่ครับแรงจะกิน อันนี้พี่น้องแกงยอดขนุนใส่ถั่วไล่เสือ แล้วก็ชะอมนะครับ แล้วก็กินกับถั่วเน่าน้ำพริกครับพี่น้องนี่ครับ มาพี่น้องทานข้าวด้วยกันครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ มาทานข้าวด้วยกันครับ พี่น้องทำเองกินเองอร่อยเองครับ ที่บ้านก็มีพี่น้องอยู่กันแค่สองคน แต่ว่าพี่สาวเขาไม่กินชะอมนะครับ แรงก็เลยกินคนเดียวครับพี่น้อง นี่พี่น้อง เตรียมเองพี่น้อง อืม อร่อยมากครับ กินกับน้ำพริกถั่วเน่าเนี่ยเข้ากันมากพี่น้องน่าอร่อยมากเนี่ย
อีหยัง
ถั่วเน่าไม่หวานอ่ะ
ถึงว่าผิดมืออันมือย้อนอีฉันสามารถ
อ่า นี่พี่น้องใส่พริกป่นนิดนึง ก้อนเย็นครับพี่น้อง อืม อร่อยมากครับ คิดถึงน้องน้องมวลมากพี่น้อง กินกับข้าวร้อนๆ ผักเก็บมาจากต้นสดๆอะไรอย่างเงี้ย คิดถึงน้องมวลมากเลยครับพี่น้อง แต่ว่า <coughs> ยังก็ หลังจากเอาลูกไปบวชเป็นเณรแล้วก็ จะไปประเทศไทยหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับพี่น้อง คิดถึงน้องมวลมากมากอยากไปเหมือนกันครับพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ยังก็ติด ภาระนิดหน่อยครับพี่น้อง ยังยังไปไม่ได้ครับ อืม มาอยู่บ้านก็ตัวดำเลยนะครับพี่น้อง ตากแดดตากลม ดำดำข้างนอกไม่เป็นไรเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้ ใจขาว ก็พอเนาะ คิดถึงทุกคนมากมากนะครับพี่น้อง พี่น้องทุกคนครับ เป็นกำลังใจให้ เรื่องกับน้องมนต์ก็ เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ เป็นกำลังใจให้เราสองคนมาตลอดนะครับพี่น้อง ถึงแม้ว่าเลี้ยงกับน้องมนต์อยู่คนละที่ก็ คุยกัน ทุกวันนะครับพี่น้อง เพราะว่า บางอย่างก็มันจำเป็นนะพี่น้องนะพี่น้องถึงกลับมา อืม อร่อยจริงๆครับ ยอดขนุนหรือว่าขนุนก็มีหมางต้นนะครับพี่น้องหมางต้นก็ จะเปื่อยยากหมางต้นก็จะเปื่อยง่ายครับ อืมอร่อยจริงๆนะครับฝีมือตัวเอง ทำเองชมเองพี่น้องกินเองครับ กินข้าวคนเดียวพี่น้อง ลูกชายก็ไม่อยู่บ้านพี่สาวก็ไม่กินชะอม ผักก็เก็บมาจากต้นสดๆไม่เขาจะไม่ฉีดยา อะไรอย่างเงี้ยมันปลอดภัยครับ ปลอดสารพิษ ถ้ายังพูดไม่ชัดก็ขอโทษขออภัยเลยนะครับพี่น้อง อืม อร่อยจริงๆครับ ข้าวก็ไม่ได้ซื้อนะครับพี่น้อง พี่สาวทำได้เองครับ บางคนเขาบอกว่า อืม ไปเมืองไทยมากินอะไรนะ กินชะอมเป็นด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยครับพี่น้อง เขาบอกว่าคิดว่าไปอยู่เมืองไทยนานแล้ว กินชะอมไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย น้องบอกว่า อาหารบ้านเรากินเป็นทุกอย่าง กินได้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยพี่น้อง ส่วนมากไปอยู่ประเทศไทยก็ เรื่องกับน้องมนต์ก็ทำกินอาหารไทยใหญ่กัน อืม อืม ถ้ากินกันหลายๆคนยิ่งอร่อยครับพี่น้องแต่นี่ไม่มีใครแย่งกิน อร่อยอยู่คนเดียวเนี่ย อร่อยมากครับ <coughs> สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้แรงขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ไปแล้วครับ